สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ 5 เหรียญคนวันอาทิตย์นะคะ นักการเงินนะคะ ในช่วงนี้มีดวงต้องใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะ หรือใครบางคนเรียกว่ารายจ่ายรออยู่หน้าประตูเลยนะคะนะอาจจะเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายใบดินใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟค่าโน่นค่านี่นะคะนะ5 เหรียญนะคะ การเงินที่ มีความ รับผิดชอบนะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่ก็มี เม็ดเงินเข้ามานะคะ เรียกว่ายังหารายได้ยังมีรายได้เข้ามานะคะ แต่ต้องรู้จักเก็บนะคะ รู้จักออมด้วยนะคะนะเจ้าชายเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยนะคะ ใครว่างงานตกงานนะคะ ก็มีโอกาสได้งานนะคะ หรือใครที่รอคอยการเงินอยู่ก็ เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ2 เหรียญนะคะ รายจ่ายค่อนข้างจะหมุนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หมุนติ้วเลยสำหรับใครบางคนนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ ได้มาจ่ายไป แชทริกเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการ บางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเซ็นเอกสารนะคะ เกี่ยวข้องกับบัตรเครดิตนะคะนะเกี่ยวข้องกับการทำ สินเชื่อหรือว่าเกี่ยวข้องกับการกู้นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ของคนวันอาทิตย์นะคะ บางคนรู้สึกเหนื่อยๆนะคะ อ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองนะคะ ในช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ นะคนโสดจะโฟกัสเรื่องการงานและก็การเงินซะมากกว่า โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ให้ถามบุตรหลานบริวารนะคะ จะ ให้โชคให้ลาภนะคะ หรือเลข บัตร ประชาชนนะคะนะจะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลนะคะ จากไพ่24มีเลข5021นะคะ5021นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ โอ้ยขอโทษค่ะ คนวันจันทร์ โหคนวันจันทร์คิงเหรียญคนวันจันทร์นะคะ ด้านของการเงินนะคะใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะเรียกว่าจะ มีโอกาสได้รับโชคนะคะรับเงินก้อนใหญ่นะคะนะใครรอคอยการเงินอยู่หรือธุรกิจส่วนตัวนะคะอาจจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาสั่งออเดอร์นะคะก็ได้ด้วยบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ บางคนนะคะมีโอกาสได้ซื้อบ้านใหม่นะคะนะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะใครที่กำลังเล็งๆเกี่ยวกับการซื้อบ้านนะคะกับเกี่ยวกับการ กู้แบงค์นะคะในช่วงนี้นะคะความสำเร็จรออยู่นะคะอาหารการกินกินเยอะอุดมสมบูรณ์นะคะจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่ออะไรกับใครในช่วงนี้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะ สี่ถ้วยสี่ถ้วยนะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องเผื่อใจบ้างนะคะสี่ถ้วยเรียกว่าความไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะ นะบาง คนนะคะอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการรอจังหวะนะคะนะรอเวลานะคะก็ได้ด้วยแต่ยังไงก็จะประสบผลสำเร็จนะคะสุขภาพในช่วงนี้นะคะนะใครที่กินเยอะทานเยอะนะคะระวังเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารนะคะกรดไหลย้อนนะคะเจ็บคอพวกนี้นะคะรวมทั้งแป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะ10 ดาบ นะคะ10 ดาบ คนวันจันทร์นะคะ ใครบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะกินยาหาหมอนะคะหมอนัดหรือเปล่านะคะเกี่ยวข้องกับ คุณผู้หญิงนะคะมดลูกนะคะในช่วงนี้นะคะประจำเดือนมาไม่เป็นเวลานะคะอาการจุกเสียดนะคะ มีเวลาก็ ไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะคะ บางคนปวดหลังนะคะปวดกระดูกสันหลังพวกนี้นะคะก็ได้ด้วยใครที่มีโรคประจำตัวนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะคุณผู้หญิงนะคะประจำเดือนมาไม่เป็นเวลานะคะโรคเก่ากำเริบนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะนะก็อย่างที่บอกนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามาแต่ก็มีรายจ่ายที่รออยู่นะคะนะ10 ดาบอาจจะ ก็เรียกว่า ได้ก้อนใหญ่ก็ใช้จ่ายก้อนใหญ่ได้นะคะนะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการซื้อบ้านใหม่หรือเปลี่ยนที่อยู่นะคะก็ได้ด้วยนะคะเปลี่ยนที่อยู่ก็อาจจะต้องใช้เงินนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะในช่วงนี้นะคะยังเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงถ้าใครมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพนะคะบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานศพงานอวมงคลนะคะก็เอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยงนะคะส่วนเลขมงคลจากพี่14นะคะมีเลข0140นะคะ0140นะคะต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ9ไม้เท้า3ดาบ คนวันอังคารนะคะในช่วงนี้นะคะด้านของการงานนะคะ งานเยอะนะคะงานมากนะคะ9ไม้เท้านะคะเรียกว่าความรับผิดชอบมากมายนะคะนะแต่สำหรับใครที่ทำเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำนะคะงานเยอะงานมากรู้สึกเหนื่อยๆนะคะในช่วงนี้นะคะรู้สึกเหนื่อยๆนะคะล้าๆนะคะอยากลาหยุดอยากลาพักร้อนอยากออกงานอยากย้ายงานได้ด้วยนะคะในช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์นะคะอารมณ์นะคะคำพูดนะคะสามดาบเรียกว่าคำพูดที่ค่อนข้างจะทำให้เราจิตใจร้อนนะคะ อาจจะไปทิ่มแทง ความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ด้านของการเงินนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะจากผู้หญิงนะคะผิวขาวบางคนรู้สึก เครียดๆเกี่ยวกับด้านของการเงินอยู่นะคะแต่ความสำเร็จนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินธุรกิจส่วนตัวนะคะจะ เรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะด้านของการงานนะคะมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ใครที่คิดอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานนะคะก็จะมีโอกาสได้เริ่มที่ใหม่ได้งานใหม่หรือทำธุรกิจใหม่ๆนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะสุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับ ระบบทางเดินหายใจนะคะเจ็บคอนะคะมีเสมหะนะคะอาการเหนื่อยๆนะคะอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะในช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์คำพูดนะคะนักการขัดแย้งนะคะมีโอกาสมีปากเสียงได้นะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคนเพิ่งจะอกหักมานะคะจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินซะมากกว่านะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ผู้หญิงผิวขาวนะคะ ถ้าเสี่ยงก็ให้เสี่ยงกับผู้หญิงผิวขาวนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9 3 0 1นะคะ9301นะคะต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะสองไม้เท้า การมองการไกลนะคะการมองไปถึงอนาคตนะคะการมองไปถึงวันข้างหน้าด้านของการงานนะคะนะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์นะคะหรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสินค้านำเข้าส่งออกนะคะระหว่างประเทศนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับ การงานนะคะยัง ต้องมีคนช่วยนะคะต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษานะคะต้องมีบัดดี้นะคะงานบางอย่างเราทำคนเดียวไม่ได้นะคะนะการงานที่ทำอยู่นะคะมีความมั่นคงดีหรือใครบางคนทำงานควบคู่นะคะ2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะหรือมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะทำสิ่งใหม่ๆใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ หกไม้เท้าการงานงานเยอะนะคะคนวันพุธในช่วงนี้งานเยอะงานมากนะคะ บางคนทำงานทั้ง7วันนะคะใครที่ทำลูกจ้างประจำอยู่แล้วมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะก็ได้ด้วยนะคะใครว่างงานนะคะก็จะมีคนชักจูงนะคะไปทำงานด้วยหรือมีคนแนะนำนะคะในช่วงนี้นะคะ งานเยอะจริงๆนะคนวันพุธนะคะ ไพ่4ใบขึ้นมามีแต่งานงานงานนะคะบางคนก็เรียกว่างานความรับผิดชอบเยอะนะคะใครที่ทำงานประเภทโกดังนะคะโรงงานใหญ่ๆพวกนี้นะคะงานเยอะมากเหมือนกันนะคะ บางคนมีโอกาสยกของหนักๆนะคะปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขานะคะ การเดินทางนะคะมีดวงเดินทางบางคนมีโอกาสเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ การเงินนะคะจะได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะนะการเงินจะได้จากการงานนะคะ ความรักนะคะก็ยังช่วยเหลือกันดีอยู่นะคะคนวันพุธคนโสดนะคะมีโอกาส เจอคนถูกใจนะคะบางคนมาจากแดนไกลนะคะบางคนเจอกันทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลนะคะจากพระยิปซีนะคะมีเลข2060นะคะ2060นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ6ไม้เท้า Judgment นะคะคนวันพฤหัสนะคะในช่วงนี้นะคะมีความละเอียดนะคะมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นความทางด้านของความคิดนะคะคิดทบทวนอดีตนะคะคิดทบทวนในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะนะรอบคอบนะคะบางคนรู้สึกปลงๆกับชีวิตได้ด้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานนะคะการ ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพนะคะพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ในด้านของการงานนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะอาจจะไปเรื่อยๆนะคะแต่ก็จะได้เรียกว่าประสบผลสำเร็จนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำนะคะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะแบบเรา คาดไม่ถึงนะคะก็ได้ด้วยนะคะ และในช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสนะคะไม่ว่าคุณจะกังวลสิ่งใดอยู่นะคะ นะใครที่ว่างงานตกงานก็มีโอกาสได้งานนะคะ นะความเรียกว่าจะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะ น่าจะดวงของเรากำลังจะดีขึ้นนะคะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะไพ่แห่งการหลุดพ้นนะคะนะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดเรียกว่าจะมีอะไรเข้ามาแบบเราคาดไม่ถึงนะคะ ราชินีดาบนะคะการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะในช่วงนี้คนวันพฤหัสมีความเข้มแข็งมีความอดทนนะคะ5ดาบนะคะ ในช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะให้ระวังอารมณ์นะคะให้ระวังอารมณ์ของตัวเองนะคะบางคนอาจจะต้องเข้าเรียกว่าเพื่อนร่วมงานนะคะหรือหัวหน้างานนะคะ เราอาจจะไปทำอะไรไม่ถูกอกไม่ถูกใจเขานะคะขอให้ถ้ามีเหตุการณ์ทำให้เราเครียดเกิดขึ้นขอให้เราเงียบนะคะขอให้เราเงียบขอให้เรานิ่งนะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นนะคะไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ นะก็ยังเป็นความรักที่ ยังตัดกันไม่ได้นะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บแต่สำหรับบางคู่หรือบางคนนะคะอาจจะเป็นความรักที่โดนขัดขวางก็ได้นะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลนะคะจากพระ24มีเลข6005นะคะ6005นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ โอ้คนวันศุกร์ The World คนวันศุกร์นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะใครชอบการเสี่ยงดวงรวมทั้ง นะคะมีโอกาสได้เดินทางนะคะขึ้นเหนือล่องใต้บางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะในด้านของการงานนะคะงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะงานทางด้านประเภท สินค้านำเข้าส่งออกนะคะระหว่างประเทศนะคะหรืองานประเภทของสวยๆงามๆนะคะเกี่ยวกับคุณผู้หญิงค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะขายดิบขายดีงานเยอะนะคะนะบางคนเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ นะบางคนก็อาจจะเรียกว่ามีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะ The Love Devil นะคะ คนวันศุกร์นะคะมีดวงมีโชคมีลาภนะคะ Devil The World นะคะเรียกว่าโชคลาภจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะอยากถูกหวยนะคะ นะอยากถูกหวยอยากกินอยากดื่มอยากเที่ยวนะคะบางคนมีโอกาสได้ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรนะคะก็ได้นะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะการ ตามผับตามบาร์พวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เจ้าชายดาบมีดวงเดินทางแบบกระทันหันในช่วงนี้นะคะใครบางคนอาจจะได้รับข่าวจากบุตรหลานบริวารนะคะแต่อาจจะเป็นข่าวที่ ทำให้เรา เครียดนะคะก็ได้ เราอาจจะต้องเข้าไปเคลียร์นะคะปัญหาบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนวันศุกร์นะคะคนที่มีคู่ครองนะคะ นะในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นตัวเรานะคะหรือว่าคนรักของเรานะคะ นะอาจจะมีคนเข้า มาแทรกนะคะทำให้ เขาเรียกว่าปัญหา มือที่สองปัญหามือที่สามนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะมีเดวิลนะคะเรียกว่า มันเป็นไพ่กิเลสนะคะอาจจะมีคนเข้ามาแทรกหรือว่าอาจจะเป็นคนรักของเรานะคะอาจจะ มีเสน่ห์ทำให้คนอื่นเข้ามา เกี่ยวข้องก็ได้ด้วยนะคะนะอาจจะเจอกันในสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนพวกนี้ก็ได้ส่วนคนโสดนะคะนะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจในสถานที่อโคจรนะคะแต่ก็ต้องระวังนะคะนะเป็นความรักที่อาจจะเรียกว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปได้นะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลนะคะจากไพ่24นะคะมีเลข1850นะคะ1850นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ ราชินีถ้วย คนวันเสาร์นะคะในช่วงนี้นะคะด้านของการงานนะคะ นะเรียกว่าไปเรื่อยๆนะคะนะไปแบบ ช้าๆนะคะแต่ เขาเรียกว่า ยังไงก็ยัง ประสบผลสำเร็จนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะราชินีดาบนะคะเป็นคนเข้มแข็งนะคะถึกอึดนะคะแล้วก็อดทนนะคะในช่วงนี้นะคะ มีบางอย่างที่ต้องตัดสินใจได้ด้วยนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนนะคะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะในด้านของการงานนะคะจะมีลูกค้าเก่าๆนะคะลูกค้าประจำนะคะนะลูกค้ายังให้ความเขาเรียกว่าลูกค้าเมตตานะคะมี ไพ่ไฮโดรเฟนขึ้นมานะคะจะเป็นที่รักของบุคคลรอบข้างนะคะเรียกว่า จะได้รับความสนับสนุนจากคน จากลูกค้านะคะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่า มีโอกาสที่จะ ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญได้ด้วยนะคะการทำบุญนะคะไปวัดนะคะไปสวดมนต์ขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยนะคะนะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะนะ Strength นะคะผู้หญิงที่ Strength ราชินีดาบนะคะเขาเรียกว่าคน ถึกนะคะอึดนะคะแล้วก็อดทนนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะงานหนักงานเหนื่อยไม่กลัวนะคะคนวันเสาร์นะคะในช่วงนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาให้เราต้องรับภาระ เข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบนะคะบางคนนะคะต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับคนในครอบครัวอยู่ในหน้าที่ของเราหมดเลยนะคะนะ Strength ราชินีดาบก็เรียกว่าความรับผิดชอบที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะแต่ถามว่ารอดไหมไหวไหมคุณก็ รอดนะคะเรียกว่าปกป้องคนในครอบครัวได้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองคนผู้หญิงอาจจะอยู่บางคนก็ ค่อนข้างจะข่มคนรักนะคะข่มคู่ครองนะคะนะก็ลดลงมานะคะ คนโสดบางคนเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะอยู่คนเดียวได้นะคะ ยังไม่โฟกัสนะคะเรียกว่าโฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินซะมากกว่านะคะส่วนโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ มีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญก็เสี่ยงเซียมซีนะคะขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0058นะคะ0058นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วัน ต่อไปมาดูเลขมงคลนะคะ เลขมงคลนะคะประจำวันที่2พฤษภาคมนี้นะคะเป็นเลขอะไรนะคะ จับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ387นะคะทุกคน387นะคะ387นะคะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ